สนาญาณก็ตาม ทั้งหมดนี้ขึ้นกับพรหมวิหารสี่ ถ้าจิตใจไร้พรหมวิหารสี่การให้ทานก็ให้ไม่ได้การรักษาศีลศีลก็ไม่บริสุทธิ์ ถ้าเจริญสมาธิสมาธิก็ไม่เกิด เจริญวิปัสสนาญาณปัญญาก็ไม่เกิด เพราะอะไรเพราะว่าจิตมีความเร่าร้อนถ้าทุกคนจิตทรงพรหมวิหารสี่คือหนึ่งมีความรู้สึกว่า คนและสัตว์ทั้งโลก เราจะเป็นมิตรที่ดีของเขาเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร แบบนี้จิตใจก็เยือกเย็น รายการที่สองจิตมีกรุณาคือมีความสงสาร จิตที่มีความสงสารก็เป็นจิตที่เยือกเย็นเหมือนกัน คิดอย่างเดียวว่าใครในโลกมีทุกข์ คนก็ดีสัตว์ก็ดีถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข อย่างนี้อารมณ์ใจก็เยือกเย็น รายการที่สามมุทุตามีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใครการอิจฉาริษยานั้นเป็นจิตเราความเร่าร้อน เห็นคนอื่นได้ดีพลอยยินดีด้วยอันนี้อารมณ์จิตก็เย็น นอกจากเย็นแล้วในเมื่อเรายินดีในความดีของเขาเราก็ปฏิบัติตามเขาเราก็ดีเหมือนเขา ข้อที่สี่อุเบกขาวางเฉย นั่นหมายความว่าสิ่งใดก็ตามที่มันจะพึงเกิดขึ้นกับเราก็ดี กับเพื่อนของเราก็ดีกับคนที่เนื่องจากเราก็ดี ทั้งหมดนี้ถ้าเกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราช่วยไม่ได้เราก็ยังไม่ช่วยวางเฉยไม่ซ้ำเติม งั้นทรงพรหมวิหารสี่นี้ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้การให้ทานก็จะมีจิตใจสมบูรณ์แบบ หมายความสามารถให้ทานได้คล่อง การเจริญศีลรักษาศีลก็บริสุทธิ์ผุดผ่อง เพราะศีลอาศัยพรหมวิหารสองข้อคือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสาร ถ้ามีเมตตาความรักมีกรุณาความสงสารอย่างนี้ศีลทุกข้อบริสุทธิ์บริบูรณ์หมด ต่อไปก็คุณธรรมที่เด็กทุกคนต้องปฏิบัติอีกก็คือสังคหวัตถุสี่ อันนี้ก็มีความสำคัญมากเพราะคนเราอยู่ร่วมกัน จะเป็นเด็กนักเรียนก็ตามญาติโยมพุทธบริษัทก็ตามพระเณรก็ตามเหมือนกันหมด เพราะทุกคนไม่อยู่ในโลกแต่ผู้เดียว เราต้องอยู่ร่วมกันกับคนอื่น ในเมื่อการที่อยู่ร่วมกันกับคนอื่นก็ต้องสร้างความรักให้เกิดขึ้น <coughs> เหตุที่ให้เกิดความรักที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสังคหวัตถุสี่คือมีการสงเคราะห์กันสี่อย่าง คือหนึ่งทานการให้ รู้จักสงเคราะห์รู้จักยื่นโยนซึ่งกันและกัน ในเมื่อรู้จักการสงเคราะห์รู้จักยื่นโยนซึ่งกันและกันแบบนี้ความรักก็เกิดในระหว่างผู้ที่เราให้ไปเขารับ ผู้รับย่อมมีความรู้สึกรักและชอบใจในบุคคลผู้ให้ อันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งให้เกิดความรัก แล้วก็รายการที่สองปิยวาจาปิยะนี่แปลว่าที่รัก วาจาที่พูดไปแล้วเขาชอบใจในวาจาของเราเขาเรียกว่าปิยวาจา คนระดับไหนสังคมชั้นไหน เขาชอบพูดจาแบบไหนแล้วพูดแบบนั้น เมื่อพูดเป็นที่ถูกใจชอบใจของเขาเขาก็รักเขาก็ชอบ ในเมื่อเรามีคนรักเรามีคนชอบมากเราก็มีความสุขไปที่ไหนก็มีพวกมากมีเพื่อนมาก และข้อที่สามอัตถจริยาการช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือการงานเนี่ยมีความสำคัญเขาทำไม่ไหวเราช่วย อย่างนี้ก็เป็นปัจจัยคนที่ถูกเราช่วยเกิดความรักในเรา ก็เป็นใจเกิดความรักอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็สมานตตาการไม่ถือตัวไม่ถือตนข้อนี้มีความสำคัญมากเหมือนกัน ถ้าการถือตัวถือตนมีขึ้นเราเป็นลูกคนนั้นเราเป็นหลานคนนี้เรามีฐานะเช่นนั้นเรามีความรู้ขนาดนี้ เราดีกว่าเขานี่ถ้าคิดอย่างนี้ก็เป็นปัจจัยเพื่อนเกลียด เขาจะเป็นคนระดับไหนก็ตามเราถือว่าเขากับเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน คนเราจะนึกว่าคนที่มีฐานะสูงจะไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคนมีฐานะต่ำอันนี้ก็ไม่จริง <coughs> คนที่มีฐานะความร่ำรวยมากมียศใหญ่มีวาสนาบารมีมากบางครั้ง ก็มีการเพลี่ยงพล้ำต้องอาศัยคนที่มีฐานะต่ำกว่าช่วยเหลือก็มีเยอะ ในขอมดำจะเล่านิทานฟังแต่เรื่องไหมล่ะ อย่างเรื่องราวในนิทานอีสป ถึงแม้ว่าจะเป็นนิทานก็ต้องคิด ที่ท่านบอกว่าราชสีห์กับหนู ในการครั้งหนึ่งปรากฏว่าหนูพบราชสีห์พบหนูเข้าขอเล่าย่อๆก็คิดว่าเจ้าหนูนี่สร้างความรำคาญ จึงเอาเท้าไปเหยียบและไปคลึงเบาๆก็คิดว่าเราจะเหยียบเจ้าเมื่อไรก็ตาย แต่ว่าวันนี้เราจะปล่อยท่านไป เธอไป เขาเล่าย่อๆนะก็อาจจะไม่เหมือนนิทานนักแต่เนื้อความได้กัน หนูขอบคุณท่านฤาษีก็บอกว่าโอกาสหน้าถ้าเพิ่งมีผมขอสนองตอบคุณท่าน ฤาษีว่าไอสัตว์ตัวเล็กๆอย่างเองเรียกช่วยฉันน่ะ ฉันเป็นสัตว์ที่มีอำนาจวาสนาสูงสุดในป่า ต่อมาวันหนึ่งปรากฏราชสีห์ไปติดแล้วไปบ่วงแล้วที่นายพรานดักเขาไว้ดิ้นเท่าไรมันก็ไม่ขาด ก็ส่งเสียงร้องก้องไปทั้งป่า เป็นว่าเสียงราชสีห์นี่หนูจำได้ ว่าราชสีห์ตนนี้ก็คือเคยปล่อยให้เราพ้นจากอันตรายมาก่อน จึงได้วิ่งไปที่ราชสีห์เห็นราชสีห์ติดบ่วงจึงได้คลานไปบนตัวราชสีห์ แล้วก็ค่อยๆกัดเชือกที่เป็นบ่วงในที่สุดเชือกก็ขาด ราชสีห์ก็ปลอดภัย หนูจึงบอกว่าท่านเคยปรามาสข้าพเจ้าไว้ว่าสัตว์เล็กๆไม่สามารถจะช่วยฉันได้ แต่เวลานี้ก็สามารถช่วยท่านได้เป็นการสนองคุณท่านแล้ว นิทานเรื่องนี้มีอุปมาชั้นใดแม้แต่เราก็เช่นเดียวกันเขาหรือเราเราก็เขาก็เหมือนกัน การที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครเนี่ยมันไม่มี สักวันหนึ่งข้างหน้าก็ต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันฉะนั้น คนที่เขาจะช่วยเราได้เราต้องเป็นคนไม่ถือตัวไม่ถือตน ยามปกติถือว่าเรากับเขาก็เป็นเพื่อนกัน เราสามารถสมาคมกันได้ตามชั้นวรรณะ นี่ต่อไปอีกข้อหนึ่งที่นักเรียนจะต้องพึงปฏิบัติก็คือกรรมบท10รายการ กรรมบท10บวกศีล5ที่ต้องบวกกันก็เพราะว่าเคยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหนึ่ง ท่านจดหมายมาถามว่ากรรมบท10ของท่านเนี่ยของหลวงพ่อทำไมไม่มีการห้ามสุราเมรัยใช่ไหม คนฉลาดฉลาดแบบนี้หายาก ก็เลยคิดในใจว่าท่านอุตส่าห์เคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นความเข้าใจของท่าน กรรมบท10ก็แบ่งเป็น3ภาคคือภาคกายกรรมภาควจีกรรมภาคมโนกรรมกายกรรมทำด้วยกายวจีกรรมนึกว่ากล่าวด้วยวาจามโนกรรมนึกทางใจ ภาคทางกายของกรรมบท10จริงๆก็มี3แต่บวก15เข้ามาก็เป็น4คือ1เราไม่ฆ่าสัตว์2ไม่ลักทรัพย์3ไม่ประพฤติผิดในกาม และ4ไม่ดื่มสุราและเมรัย นี่ทางกายนะ และทางวาจาคือ1ไม่พูดปด2ไม่พูดคำหยาบ3ไม่ส่อเสียดยุยงส่งเสริมใครเขาแตกร้าวกัน5ไม่ใช้วาจาเพ้อเจ้อเหลวไหล แล้วก็ทางจิตใจ1ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดโดยไม่ชอบธรรมเขาไม่ให้เราก็ไม่อยากได้ ไม่ใช่อยากได้แต่ยังขโมยไม่ได้ไม่ใช่งั้นไม่อยากได้มันซะเลย ขึ้นชื่อว่าทรัพย์สินของชาวบ้านเราไม่ต้องการถ้าเราอยากจะได้เราหาเอาเอง ก็ที่สองไม่จองล้างจองผลาญไข่ความโกรธอาจจะมีอยู่แต่หายง่าย ข้อที่สามไม่ฝ่าฝืนคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เอากันแค่3อย่างพรหมวิหาร4 สังคหวัตถุ4กรรมบท10ทั้งหมดนี้จะเป็นพระก็ดีเณรก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ตามสำหรับเด็กนักเรียนก็ตามทั้งหมด ถ้าทุกคนยังระลึกได้อยู่ทุกข้อ แล้วก็สามารถปฏิบัติตามได้อาจจะพลาดพลั้งไปบ้างเป็นของธรรมดา แต่อาจจะพลาดไปเพราะไม่เกินวิสัยที่เราจะแก้ไข ถ้าจิตนึกถึงอยู่ท่านถือว่ามีสมาธิในศีลานุสติกรรมฐาน คำว่าอนุสมาธิเนี่ยในอนุสติไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิ คือนึกถึงอยู่นึกถึงสิ่งที่กรรมบท10นึกถึงพรหมวิหาร4นึกถึงสังหวัตถุ4ถ้าเรายังนึกได้อยู่ว่าข้อวัดปฏิบัติมียังไง เราก็พยายามปฏิบัติตามนั้นไม่พยายามฝ่าฝืน ใหม่ๆมันอาจจะเผลอบ้างเป็นของธรรมดา ถ้ามีการพลาดพลั้งเราก็คิดว่าจะยับยั้งต่อไปเบื้องหน้าเราจะไม่ยอมให้พลาดอีก ถ้าอย่างนี้ท่านเรียกอนุสติ คือตามนึกถึงเป็นกรรมฐาน10กองกองหนึ่งกองในกองนี้ใน10กอง อนุสติมี10อย่าง ถ้าตามนึกถึงอยู่อย่างนี้ขณะใดที่ยังนึกถึงอยู่ ขณะนั้นชื่อว่ามีสมาธิในศีลานุสติ อย่าลืมนะ นี่สมาธิถ้าเรานั่งหลับตากันเฉยๆพอเลิกไปแล้วก็ประพฤติชั่วคิดชั่วทำชั่ว อย่างนี้การเจริญสมาธิไม่มีความหมาย สมาธิมีความหมายสมาธิแปลว่าตั้งใจ คือตั้งใจปฏิบัติตามนี้ เป็นอย่างนั้น เราคิดว่าเราจะปฏิบัติแบบไหนตั้งใจไว้ว่าเราจะปฏิบัติตามนี้ ขณะที่จิตยังทรงตัวอยู่และปฏิบัติได้นั่นที่ว่ามีสมาธิในอนุสติตัวนั้นๆ แล้วก็ถ้าปฏิบัติตามได้ถือว่าจิตทรงสมาธิในอนุสติตามที่เราต้องการ ถ้าสามารถจะปฏิบัติได้จะมีการทรงตัว คือว่าหมายความว่าเราจะไม่ลืม ในกรรมบท10ทุกข้อเราไม่ลืมในศีลห้าเราไม่ลืม ในอนุสติ10ใน สังคหวัตถุ4เราไม่ลืมพรหมวิหาร4เราไม่ลืม จิตใจทรงตัวอย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในอนุสตินั้นๆแล้วก็ถ้าประโยชน์ที่จะพึงได้ ถ้าทุกคนสามารถทรงพรหมวิหารสี่ได้อย่างเดียว สังคหวัตถุสี่ก็ทรงด้วย กรรมบท10และศีลห้าก็ทรงด้วยเพราะพรหมวิหารสี่เป็นตัวนำมาเป็นกำลังหน้ากำลังส่วนหน้า ถ้าทำได้อย่างนี้สมฌานสมาบัติก็จะมีสภาพทรงตัวแล้วก็แจ่มใส คนที่บอกว่าฌานสมาบัติไม่ทรงตัวนั่นก็หมายถึงว่าขาดพรหมวิหารสี่ คือบกพร่องในพรหมวิหารสี่ในเมื่อบกพร่องในพรหมวิหารสี่ศีลก็บกพร่องไปด้วย ถ้าพรหมวิหารสี่ทรงตัวอย่างเดียวทุกอย่างครบถ้วนหมด ตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงวิธีปฏิบัติมีการทรงตัว วันนี้นักเรียนยังไม่ต้องซ้อม ถ้าเตรียมตัวให้ดีนะสักวันหนึ่งข้างหน้าหลวงพ่อจะเรียกมาซ้อมเอง ให้แถวหน้าเตรียมตัวไว้นะ คือว่าถ้าจะเรียกมาซ้อมจะเรียกมาซ้อมแต่ว่าเดี๋ยวต้องให้สุจิตเตรียมขยายเสียงไว้ก่อน ต้องใช้ขยายเสียงนักเรียนพูดเข้าสักเครื่องนะสุจิตนะ ให้ไมโครโฟนตั้งตรงนี้ให้เธอพูดตอบมา เตรียมตัวดีนะเมื่อเช้าใครมันบอกว่าไม่ซ้อมนั่งหลับง่ายเอาละสักวันหนึ่งข้างหน้าไอ้คนที่บ่นนะ คือว่าการเจริญสมาธินั่งสงัดเนี่ยเป็นความดี ถ้าเวลาเริ่มสมาธิจริงๆให้นึกถึงลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก ถ้าจิตยังรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ชื่อว่ามีสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกและจิตไม่ยุ่งกับอารมณ์อย่างอื่นเฉพาะเวลา มันอาจจะได้สักนาที2 นาที3 นาทีก็ถ้า3 นาทีถือว่าเก่งมาก อย่างนี้ถือว่ามีสมาธิในอานาปานุสติเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส รู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้อยู่อย่างนี้ จิตว่างจากกิเลส ตอนนี้ถ้าภาวนาด้วยก็ถือว่ามีสมาธิในคำภาวนา นักเรียนชำนาญเรื่องนามปะทะก็ว่านามปะทะไปนามปะทะนี่เป็นธาตุทั้งสี่ เป็นกรรมฐานกองหนึ่งในพุทธศาสนาในกรรมฐาน40ให้ใจเข้านึกว่านะมะให้ใจออกนึกว่าทะเป็นการเตรียมทรงฌานเพื่อความเป็นทิพย์ของจิต ขณะใดที่รู้ลมให้ใจเข้าด้วยรู้ลมให้ใจออกด้วย รู้คำภาวนาด้วยเวลานั้นชื่อเรามีสมาธิสองอย่าง คือรู้ลมเข้ารู้ลมออกเป็นอานาปานุสติ รู้นามปะทะเป็นจตุธาตุปัฏฐานสี่ในกรรมฐาน40เหมือนกัน แต่ในการที่จิตทรงตัวเมื่อเช้านี้เขาบ่นกันบอกว่านั่งเงียบๆมันจะหลับ ความจริงนั่นน่ะดี มันไม่ใช่หลับ นั่งเงียบๆพอจับลมหายใจก็ออกเรื่อยๆไปอันดับแรกๆลมมันจะหยาบ เราจะมีความรู้สึกมาก ต่อไปต่อไปจิตเริ่มมีสมาธิขึ้นทีละน้อยละน้อยสมาธิมันสูงขึ้น สมาธิสูงขึ้นมากเพียงใด การรู้ลมหายใจก็ออกก็น้อยลงไปเท่านั้น จะมีความรู้สึกว่าลมหายใจมันเบาลงเบาลงเบาลงแต่ความจริงลมหายใจไม่ได้เบา พอจิตเริ่มไปสมาธิจิตกับประสาทก็แยกห่างจากกัน ค่อยๆห่างมาทีละน้อยละน้อยละน้อยจนทั้งใกล้ๆจะมีอารมณ์เคลิ้ม ตอนที่มีอารมณ์เคลิ้มในความจริงไม่ใช่หลับ เราต้องสังเกตว่าถ้าหลับมันยังงุบข้างหน้างุบข้างหลังเป็นต้น ถ้ายังนั่งเฉยอยู่อารมณ์ละเอียดใกล้ลมเคลิ้มนั่นเป็นอานาปานุสติกรรมฐาน จิตเข้าใกล้จะเข้าฌาน จิตจะใกล้จะใกล้จะถึงฌานแต่ในช่วงขณะต่อไป จิตเรียบลงไปทีละน้อยละน้อยละน้อยจนกระทั่งหูได้ยินเสียงภายนอก ในวิหารนี่ก็เสียงนก เสียงนกร้องเราได้ยินก้องหมดทุกอย่างยินชัดเจนแจ่มใสมาก แต่ว่าหูไม่รำคาญในเสียง เรารู้ลมหายใจเขาออกได้แบบสบาย ภาวนาได้แบบสบายสำหรับลมเขาออกแต่มันเบาลงไปอย่าฝืนให้มันแรงนะปล่อยมาตามเรื่องของร่างกาย หูไม่รำคาญเสียงภายนอกมาอย่างนั้นเชื่อจิตเข้าถึงปฐมฌาน ถ้าจิตมีอารมณ์เคลิ้มในขั้นอุปจารสมาธิก็ดี จิตเข้าถึงปฐมฌานในฌานอื่นก็ตาม ปล่อยอาการทรงตัวให้เป็นไปตามนั้น ถ้าทุกคนสงสัยว่าเคยปฏิบัติที่ไรก็มีแต่การซ้อมการซ้อม ตอนนี้มานั่งเงียบๆตอนนั่งเงียบๆก็คิดว่ามันจะหลับแต่ความจริงไม่จะหลับให้สังเกตตัวเอง ถ้ามันงูบงาบลงไปข้างหน้ามันทำท่าเคลิ้มเหมือนจะหลับจริงๆถ้าจะหลับมันจะงูบจะล้มตัวลง ถ้าหากว่าการยังนั่งทรงตัวอยู่อันนั้นไม่ใช่หลับจิตเป็นสมาธิสูงขึ้น ถ้าทุกคนฝึกทำสมาธิเงียบๆอย่างนี้ไว้เรื่อยๆต่อไปถ้าถึงที่สุดของอารมณ์อารมณ์มันจะถอยตัวลง อาการเคลิ้มจะหายไป ความแจ่มใสของอารมณ์จะเริ่มมากขึ้นแต่บางคนจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนที่เคยฝึกมโนยิทธิได้ บางทีทำอารมณ์เงียบๆไปอย่างนั้นพอจิตเข้าถึงจุดจิตมันจะเคลื่อนออกทันที จิตจะไปสวรรค์บ้างจิตจะไปพรหมโลกบ้างจะไปไหนมันก็ตามถ้าจิตเคลื่อนออกให้คุมจิตไปตามที่เราต้องการ เวลานั้นภาพที่ปรากฏข้างหน้าจะมีสภาพชัดเจนแจ่มใสมากเพราะจิตสะอาดจากกิเลส ขอทุกคนเข้าใจตามนี้นะจะเหลือเวลาอีกสัก8 นาที ก็ขอแนะนำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่มาฝึกมโนยิทธิ คำว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ เป็นกรรมฐานหมวดที่3ในพระพุทธศาสนาที่เรียกกันว่าอภิญญา การฝึกมโนยิทธิและกรรมฐานอย่างอื่นอันดับแรกเหมือนกันหมด นั่นคืออันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้านึกตามว่านะมะคำภาวนาเช่นนะมะพะทะ ให้ใจเข้านึกตามว่านะมะให้ใจออกนึกตามว่าพะทะตามนี้นะ และจงอย่าบังคับลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าใจออกจะหนักจะเบาจะยาวจะสั้นไปปล่อยไปเรื่องของร่างกาย อย่าไปบังคับร่างกาย เราทราบเลยว่าถ้าสมาธิดีขึ้นลมหายใจจะรู้สึกว่าเบาลงตามที่พูดมาแล้ว ตอนนี้การฝึกอย่างนี้อันดับแรกจะต้องได้ทิพยจักขุญาณก่อน คำว่าทิพยจักขุญาณไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ ถ้าลูกตาเป็นทิพย์เขาเรียกว่าทิพเนตร อันนี้จะมีได้เฉพาะนางฟ้าเทวดาหรือพรหม เราเป็นคนมีร่างกายเป็นเนื้อท่านมีร่างกายเป็นทิพย์ต้องมีตาทิพย์ได้ ตอนนี้เรามีร่างกายเป็นเนื้อมีตาเป็นทิพย์ไม่ได้จะมีได้เฉพาะทิพย์จักขุญาณ นี่คำว่าญาณไม่ได้แปลว่าเห็นคำว่าญาณแปลว่ารู้ ถ้าแปลเต็มศัพท์ต้องแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ ให้เชื่อความรู้สึกของใจ ตอนนี้ทิพยญาณเกิดขึ้นกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะมีกำลังไม่เสมอกัน สุดแล้วแต่จิตสะอาดหรือสะอาดเท่ากันและไม่เท่ากันถ้าจิตสะอาดน้อย ความเป็นทิพย์ก็น้อย ถ้าจิตสะอาดน้อยความเป็นทิพย์น้อยอย่างนี้จะจิตจะไม่เห็นภาพ ในเมื่อมีความรู้สึกขึ้นมาจิตไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรก ถ้าครูก็ถามอะไรมา ความรู้สึกครั้งแรกมีว่ายังไงตอบทันทีทันใดไม่ต้องกลัวผิดและจะไม่ผิด ถ้าจิตสะอาดปานกลาง จิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนัก ถ้าจิตสะอาดสูงสุด จิตมีความรู้สึกเห็นแล้วก็จิตจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก วิธีปฏิบัติตอนที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเข้าไปนั่งประจำที่ ครูผู้แนะนำจะให้ญาติโยมพุทธบริษัทภาวนาเพียงแค่ประมาณ10 นาที นั่นคือเวลานั้นให้ใจเข้านึกว่านะมะให้ใจออกนึกพระทะ สำหรับญาติโยมที่ได้แล้วต้องการจะซักซ้อมให้ตั้งอารมณ์ตามเดิมคิดว่าโลกนี้เป็นทุกข์เราไม่ต้องการมาอีกเราต้องการนิพพานจุดเดียว แล้วจิตใจจับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใส สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้า ให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอย่างในโบสถ์นี้นึกถึงพระพุทธชินราชก็ได้ ถ้าขณะใดภาพพระพุทธชินราชยังติดอยู่กับใจของเราเวลานั้นจิตมีสมาธิ ถ้าภาพเลือนไปหายไปแล้วก็ลืมตาดูใหม่ลืมตาจำได้แล้วก็หลับตานึกอีกอย่างนี้ใช้ได้ ก็รวมความว่าขั้นเมื่อครูก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีขอโทษ เลยไปหน่อย ขณะที่มีครูเขาไปนั่งข้างหน้าขยสอน ตอนนี้ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนเลิกภาวนา แล้วก็เลิกรู้ลมหายใจเข้าออก ตอนนั้นตั้งใจคำฟังคำแนะนำเขาผู้สอนขณะที่จิตตั้งใจฟังคำแนะนำผู้สอนนั้นจิตจะเริ่มเป็นสมาธิ คือมีสมาธิเสียงในธรรมะ ขณะที่จิตฟังเสียงธรรมอยู่เวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสความเป็นทิพย์ก็เริ่มเกิด ในเมื่อครูก็เห็นว่าความเป็นทิพย์เริ่มเกิดเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง ให้ตอบตามความรู้สึกทันทีอย่ายั้งตัว ถ้าว่าเห็นว่ามีนะจะมีความรู้สึกว่ามี ถ้าเขาถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึก เขาก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้านุ่งผ้าใส่เสื้อสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกของท่าน ก็รวมความว่าถ้าตอบตามนั้นครูก็มีความมั่นใจว่าตอบถูกต้องความเป็นทิพย์มีแน่ หลังจากนั้นเขาจะแนะนำในการตัดกิเลสอีกครั้งหนึ่งให้จิตแจ่มใสขึ้นคนที่เห็นไม่ชัดจะได้ชัดเจนขึ้น ต่อไปจะพาไปพระจุลามณีเจดียสถาน อันตั้งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่นั่นจะเห็นพระพุทธเจ้าจะเห็นพระอรหันต์เห็นเทวดาและพรหม เมื่อนมัสการเสร็จเขาก็จะแนะนำให้ไปพระนิพพาน จะได้ทราบว่าบารมีของเราเวลานี้ถึงนิพพานไหม ถ้าไปถึงที่นิพพานปรากฏว่ามีวิมานของเราอยู่ที่นั่น ก็แสดงว่าโอกาสที่เราจะไปนิพพานมีแน่นอนอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนเด็กทุกคนเลยนะ หันหน้าไปทางพุทธรูปเอ้ย หันหน้าไปทางพุทธหันหลังไปหันหลังไปหาพุทธรูป ตอนนี้ไปก็ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐาน